สำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ ฟาร์มของเรานะครับ ก็เริ่มตั้งแต่การนำนะอิฐหิน ปูนทรายนะครับเข้ามาทำฟาร์มนะครับ ก็ ฟาร์มเรานะครับเราเน้นทำเองนะครับนะก็เลยจะประหยัดนิดนึงนะครับ เราก็ ซื้อเฉพาะในส่วนของอุปกรณ์นะครับส่วนในเรื่องของการทำฟาร์มนะครับ ผมนะครับ อาจารย์ต้อมนะครับก็เป็นคนทำเองนะครับ แล้วก็มีพ่อตานะครับช่วยนะครับในส่วนของการก่ออิฐนะครับส่วนในเรื่องของการทำล็อกนะครับการทำอะไรต่างๆนะครับในเรื่องของการเชื่อมเหล็กทุกอย่างนะครับ นะก็ดำเนินการเองนะครับก็เลยทำให้ ประหยัดนะค่าใช้จ่ายนะในการทำฟาร์มของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยแล้วก็ได้ นำเงินส่วนที่จ้างช่างนะครับ มาเสริมในส่วนของการซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับก็เลยทำให้การทำฟาร์มของเรานั้นประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับ นี่ก็ฟาร์มไก่ของเราก็มีทั้งหมดนะครับ12ล็อกด้วยกันนะครับ12ล็อกด้วยกัน ซึ่งก็ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จ นะครับเรียบร้อยนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ ขึ้นโครงนะครับ เรียบร้อยนะครับนะก่ออิฐเรียบร้อยนะครับนะก่ออิฐเรียบร้อย นะ ขึ้นโครงนะครับขึ้นโครงเหล็กนะครับเราใช้เหล็กนะครับเป็น ตัวขึ้นโครงนะแล้วก็สังกะสีก็เป็นสังกะสีแบบธรรมดานะครับสังกะสีธรรมดานะขึ้นโครงเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราจะเน้นเป็นสังกะสีธรรมดานะครับเพื่อความประหยัดด้วยนะครับสังกะสีเขาเรียกว่าสังกะสีใหม่มีตำหนินะครับสังกะสีใหม่มีตำหนินะ ขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นหลังคานะครับอันนี้ก็คือขึ้นหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้แต่ละล็อกแต่ละล็อกนะครับเราก็ เหลือดินนะครับใส่ในแต่ละล็อก นะครับ ก็จะ ทำให้ไก่นั้นได้คุ้ยเขี่ยนะครับเพื่อให้ เขานั้นได้ มีความเครียดนะครับแล้วก็ใส่ตะข่ายนะครับนะตะข่ายก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ ตอนนี้เหลือประตูนะครับที่เรากำลังทำนะครับแล้วก็ นำดินนะครับลงในแต่ละล็อกก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับในเรื่องของการทำฟาร์มของเราทั้งหมดนะครับ12ล็อกนะครับก็ให้ PPFC นะครับติดตามกันแล้วกันนะครับผมนะครับ